ซูฉินหยี เธอต้องโกหกอยู่แน่ๆ คนสูงศักดิ์อย่างนายพลจะให้เชือกโหลๆแบบนี้เนี่ยนะ นั่นสิ ที่แท้สำหรับนายพล เธอก็เหมือนกับของราคาถูกแบบนี้เองเหรอ แต่น่าเสียดายนะที่พี่ทั้งสองคนมีฐานะเป็นถึงคุณหนู แต่ไม่เคยได้รับแม้แต่ขยะแบบนี้ด้วยซ้ำ แก อย่าได้ใจไปหน่อยเลย นายพลก็แค่เล่นสนุกกับแกเท่านั้น สักวันนายพลก็ต้องเขี่ยแกทิ้งอยู่ดี ได้เล่นกับนายพลก็นับว่าเป็นเกียรติของฉัน แต่พวกพี่มีคนเล่นด้วยรึเปล่านะ นี่แกกล้าว่าฉันว่าไม่มีใครเอาเหรอ นังบ้า คุณหนูห้า นายท่านเรียกพบครับ พี่ทั้งสองคนมีเวลากินนอนที่บ้านอีกไม่นานแล้ว รีบหาคนแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝาดีกว่านะ เฮ้อ อวดดีไปเถอะ แกต้องเจอดี เย่เหอ เมื่อกี้คุณพ่อคงไม่ได้เรียกหรอกใช่ไหม ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะโกหก ฉันรู้ว่านายอยากช่วยฉัน ไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าต้องถูกสองพี่น้องนั่นกลั่นแกล้งไปถึงเมื่อไร ผมให้ครับคุณหนู นี่มัน ผมลองผสมเองมั่ว ๆ ครับ ถ้าคุณหนูไม่ชอบก็อย่าใช้เลย เย่เหอ นายผสมเองเหรอ สุดยอดเลย ท่าทางฉันจะเจอสมบัติล้ำค่าเข้าแล้วสินะ จริงเหรอครับ คุณชอบเหรอครับ อืม กลิ่นนี้เอาเป็นกลิ่นที่จะวางแผงใหม่ของมิเรอร์บลอสซัมก็แล้วกัน ต่อไปนายต้องช่วยงานฉันดี ๆ นะ น้องชาย พวกเราสองพี่น้องจะต้องร่วมมือกันพัฒนาธุรกิจให้เติบโตก้าวไกล น้องชายเหรอ คุณหนูครับ วันนี้มีการ์ดเชิญส่งมาครับ เชิญครับ กระผม โยชิโนะ ฮิรายุกิ กระผมชื่นชอบน้ำหอมของมิเรอร์บลอสซัมมาก จึงอยากเรียนเชิญคุณซูฉินหยีมาร่วมงานแสดงสินค้าที่จะจัดขึ้นด้วย โยชิโนะ ฮิรายุกิ ทำไมพวกโจรสลัดถึงเชิญฉันไปร่วมงานแสดงสินค้า ฉันไม่ทำการค้ากับคนพวกนี้หรอก คุณหนูซู เจ้านายพวกเราเชิญคุณไปทานอาหารครับ เจ้านายของพวกคุณคือใคร คุณหนูซู ไม่ต้องตกใจครับ กระผมโยชิโนะ ฮิรายุกิ กระผมแค่อยากคุยเรื่องธุรกิจกับคุณเท่านั้น ฉันไม่ทานอาหารกับคนแปลกหน้าค่ะ และตอนกลางคืนฉันจะต้องอยู่เป็นเพื่อนคุณแม่ ยัยโง่ ท่านโยชิโนะ จับกลับไปเลยดีไหมครับ เดี๋ยวก่อน คุณหนูซูกตัญญูมากเลย ผมขอชื่นชม ถ้างั้นผมขอเชิญคุณแม่ของคุณไปพร้อมกับพวกเราเลยดีไหมครับ ฉันจะดึงแม่เข้ามาพัวพันด้วยไม่ได้ ฉันไปกับพวกคุณก็ได้ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับแม่ฉัน คุณหนูซูเป็นคนฉลาดอย่างที่คิด อย่ามาแตะต้องฉัน คุณหนูซูอาจจะยังไม่ชินกับกระผม พวกเราจำเป็นต้องทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ฮึ ใครอยากไปทำความรู้จักกับโจรสลัดอย่างแกกัน ทำตัวตามสบายนะครับ กระผมไม่กินคุณหรอก คุณต้องการอะไรกันแน่ เรื่องแรก ผมอยากให้คุณนำน้ำหอมมาร่วมในงานแสดงสินค้าด้วย ฉันยังไม่มีความสามารถมากพอที่จะร่วมงานแสดงสินค้าหรอกค่ะ คุณโยชิโนะหาคนอื่นดีกว่านะคะ ปฏิเสธดื้อ ๆ คงไม่ดีแน่ มิฉะนั้นโยชิโนะอาจจะทำอะไรไม่ดีกับแม่ก็ได้ กระผมบอกแล้วว่าชอบน้ำหอมของคุณมาก คุณปฏิเสธแบบนี้ เพราะกำลังสงสัยมาตรฐานของกระผมหรอ ฉันไม่กล้าหรอกค่ะ ถ้างั้นรบกวนรับบัตรเชิญไปด้วยครับ เดี๋ยวกระผมจะส่งคุณกลับบ้านเอง โถย สาเกนี้รสชาติดีใช้ได้ คุณหนูซูคงไม่ถือหรอกใช่ไหมถ้ากระผมขอชวนดื่มสักแก้ว ถือค่ะ ถือมากด้วย เรื่องที่สอง กระผมแอบชอบคุณมานานมากแล้ว ดังนั้นตั้งแต่นี้ไปกระผมอยากจะขอจีบคุณอย่างเป็นทางการ ว่าไงนะ ฉันจะกลับบ้าน รบกวนคุณหนูซูกลับที่ด้วยครับ เฮ้อ จีบบ้าบออะไร มีใครเค้าบังคับกันแบบนี้ที่ไหน ร่างกายของคุณแม่คุณคงไม่แข็งแรงสินะ กระผมสามารถย้ายคุณแม่ไปรักษาในโรงพยาบาลที่ดีกว่านี้ คุณ เลวทราม คุณใช้แม่มาข่มขู่ฉันหรอ ข่มขู่ อย่าพูดน่าเกลียดแบบนั้นสิครับ ผมก็แค่อยากให้คุณแม่คุณได้รับการรักษาที่ดีกว่าก็เท่านั้น ที่จริงกระผมเป็นคนใจกว้างมาก กระผมไม่แคร์ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาระหว่างคุณกับนายพล กระผมชอบคุณจริงๆนะครับ หยิงหาน ทำไมเขาถึงกล้าจีบฉันอีกทั้งที่รู้ความสัมพันธ์ของฉันกับหยิงหานหรือว่า คุณต้องการอะไรจากฉันกันแน่ ง่ายมาก ร่วมงานแสดงสินค้าในฐานะคนรักของกระผม อะไรนะ ปล่อยยัยนั่น ฉินหยี ไม่เป็นไรใช่ไหม หยิงหาน คุณรู้ได้ยังไงว่าฉันอยู่ที่นี่ ฉันรู้ทุกเรื่องที่เป็นเรื่องของเธอนั่นแหละ